สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมจะมาขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ยาคุมนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆเนี่ยได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับว่าการฉีดยาคุมเนี่ยฉีดระยะไหนได้บ้างนะครับ แล้วยาเก็บเนี่ยเราจะเก็บได้ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะดีนะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของยาคุมก่อนนะครับยาคุมเนี่ยมีทั้งยาคุมเลนคุมฆ่าแล้วก็ยาเก็บก็คือมี3รอบนะครับมีทั้งแบบฉีดและแบบหว่านนะครับสำหรับยาเก็บนะครับแต่ถ้าถามต้อมว่า ฉีดแบบไหนดีที่สุดในตอนนี้นะครับแถวบ้านต้อมที่นิยมฉีดกันก็คือเป็นยาคุมเลนนะครับเมื่อก่อนต้อมก็ไม่เคยฉีดนะต้อมมาฉีดได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง2 หรือ 3 ครั้งเองคุมเลนเมื่อก่อนต้อมเป็นคุมฆ่าคุมฆ่าจะอยู่ประมาณ 7-8 วันนะครับเขาแตกใบที่2อ่ะข้าวแตกใบที่2ก็เริ่มฉีดกันได้แล้ว นะครับแต่สมัยเนี้ย ถ้าใครฉีดคุมเลนได้เอาคุมเลนดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหว่านตมนะครับ หว่านตมหรือจะดำก็ได้อย่างสมมุติหว่านตมก่อนเนาะสมมุติหว่านตมวันนี้นะครับเราก็เอาน้ำให้แห้งนะครับเอาน้ำให้แห้งฉีดคุมเลนเนี่ยไม่เกิน3วันนะครับไม่เกิน3วันก็คือห้ามเกิน3วันเขาจะอยู่ดีนะครับอย่างหว่านวันนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าก็ฉีดคุมเลนได้เลยนะครับหรือว่าจะฉีดเย็นนี้ถ้าทำแห้งนะครับทีนี้ยาคุมเลนเราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีตัวยาที่ว่า ฉีดแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะไม่แดงไม่หงิกไม่งอนะครับรากอะไม่แดงไม่หงิกไม่งอคือไม่เน่ากับอีกตัวหนึ่งคือถ้าเราฉีดแล้วมีน้ำขังอันนั้นจะเน่านะครับเราก็ต้องเลือกดูด้วย มีอะไรเพทิลาคอกับอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ย2ตัวนะที่ต้อมเคยใช้นะครับ แล้วทีเนี้ยเราฉีดไปแล้วใช่ไหมครับสมมุติฉีดวันที่2ไปแล้ว ถ้าเป็นต้อมนะต้อม เอาน้ำคุมเลย นะครับก็คือเอาน้ำใส่คุมเลยแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจใจไม่แข็งพอเหมือนว่าคือข้าวใต้น้ำมาต้อมทำมาแล้ว ทำยังไงทำก็คือว่าเราฉีดคุมเลนในวันที่2ใช่ไหมครับพอฉีดคุมเลนในวันที่2ให้เขาตั้งสักหน่อยให้สัก3วันอะต้อมเอาน้ำไล่เลยอัดเลย อัดนะครับให้เขาท่วมนะครับเดี๋ยวเขาก็พุ่งขึ้นจากน้ำมานะครับแล้วยิ่งเป็นสายพันธุ์ข้าวที่อายุน้อยนะครับเขาจะขึ้นเร็ว นะครับแต่ถ้าเรายังไม่อัดนะครับอ้าวเราปล่อยยาวไปเลยจากฉีดวันที่2คุมเลนใช่ไหมครับเราปล่อยยาวไปจนถึงวันที่7วันที่8วันที่7วันที่8แล้วดูที่ว่ามีหญ้าไหมถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยเอาอัดน้ำได้นะครับใครเยื่อนไปหน่อยคือบางคนไม่อยากอัดตอนแรกนะครับก็คือไม่เขาเรียกว่าไม่เคยอย่างนี้ดีกว่าต้อมเมื่อก่อนต้อมก็ไม่กล้าอัดต้อมกลัวข้าวเน่านะครับแต่อัดได้ครับอัดน้ำได้นะครับแต่ถ้า ไม่ เขาเรียกว่าไม่อยากยังไม่เคยยังไม่อยากลองก็รอไป 7-8 วันถ้า 7-8 วันไม่มีหญ้าก็อัดน้ำได้เลยแต่ถ้ามีหญ้าฉีดยา เขาเรียกว่าอะไรนะ คุมค่า คุมค่า 7-8 วันอีกทีนึงแล้วก็ให้ทิ้งให้ได้ประมาณสักถึง10 วัน10 วันแล้วเราค่อยเอาน้ำอัดอันอย่างนี้ก็ได้แต่สมัยก่อนนะต้อมจะฉีดยาก็คือไม่มีคุมเลนจะเป็นคุมค่าเลยคุมค่าก็คือ8 วัน8 วันถึง10 วันฉีดแล้วก็เอาน้ำใส่ไม่เกิน3 วันก็คือใส่ได้เลยแล้วส่วนยาเก็บทีนี้มาพูดถึงยาเก็บนะครับ ยาเก็บเนี่ยเก็บได้ตั้งแต่ข้าว20 วันขึ้นไปอย่างเงี้ยสมมุติเราคุมค่าอัดน้ำไปแล้วในช่วง10 วันใช่ไหม ดูระดับน้ำดีแล้วเกิดประมาณสัก20 วันแล้วมีหญ้าขึ้นมานิดๆหน่อยๆหรือเราคุมไม่ดีอ่ะมันขึ้นอ่ะเราสามารถฉีดคุมค่าได้ประมาณ20 กว่าวันจนถึง1 เดือนนะครับแต่ถ้าเกิน1 เดือนไปแล้วเนี่ยถามว่ามันมีตัวยาไหมมีเขาก็ฉีดได้กันนะครับแต่ข้าวมันจะอานข้าวมันจะแดงแล้วกอมันจะแบะ นะครับมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นคือ ในระยะ20 วันอ่ะเราต้องกำจัดหญ้าให้หมดวัชพืชให้หมดในทุ่งนาเราก่อนนะครับ1 เดือนห้ามมีหญ้าแล้วก็อีกอย่างนึงคือน้ำห้ามขาด ไอ้หญ้าเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรา ฉีดคุม ตั้งแต่คุมเลนคุมค่าแล้วมายาเก็บเนี่ยถ้า มันมี2อย่างนะครับมีทั้งฉีดนะครับกับทั้งหว่านเป็นยาเม็ด หว่านนี่ดีไหมก็เคยหว่านอยู่นะครับยาหว่านก็ดีครับแต่การให้น้ำเนี่ยต้องดูก่อนนะว่า อย่าให้น้ำท่วมยอดข้าว ถ้าน้ำท่วมยอดข้าวข้าวย่อยเลยนะครับยาหว่านนะ อันนี้ก็มีคุณสมบัติก็คือว่าเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ คือให้มันท่วมหญ้าที่เราเห็นนะให้ท่วมเพราะว่ายาหว่านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าอยู่ใต้น้ำตายหมดเน่าหมดนะครับ1 เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยถึงจะรอดนะครับเราก็ต้องคุมระดับน้ำให้ได้แต่ถ้าสำหรับถามต้อมนะ ต้อมก็ไม่ได้หว่านไม่เคยฉีดยาเก็บมานานแล้วก็คือเอาคุมเลนกับคุมค่า2 รอบเอาให้รอด นะครับหรือบางเจ้าหญ้าไม่แรงคุมเลนรอบเดียวก็อยู่แล้วอย่างต้อมรอบที่แล้วเนี่ยคุมเลนรอบเดียวเอง นะครับเพราะอะไรเพราะว่าต้อมมาหมักย่อยสลายฟางข้าวของลุงตีด้วยแล้วครับคู่หูเกษตรตอง8ไปด้วยนะครับทำให้ดินซุยนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือการคุมเลนเนี่ย เราหาเป็นพวกกรดฮิวมิกอะมาฉีดผสมกันได้นะครับไม่มีปัญหานะต้อมอะเอาฮอร์โมนของลุงตีผสมเร่งรากอะไอตัวฝาเขียวอะครับ เราผสมใส่ไปในช่วงฉีดคุมเลนไปเลยเขาจะช่วยทำให้รากอะแทงเร็วขึ้น แทงเร็วขึ้นตั้งรากเร็วขึ้นอันนี้จริงครับเพราะว่าต้องผสมทุกรอบเลยนะครับของลุงตีก็ดีนะครับหรือจะไปหากรดฮิวมิกอะไรเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เห็นต้อมเห็นในตามท้องตลาดมีฮิวมิกเป็นเม็ด นะครับหว่านกันได้ตลอดเลยเหมือนกันก็อันนั้นก็อยู่ที่การดูแลดินนะครับส่วนยาตัวหมักคู่หูเกษตรตอง8ของลุงตีเขามีกรดฮิวมิกเหมือนกัน ย่อยสลายฟางข้าวแล้วเขาก็ช่วยบำรุงดินด้วยทำให้ต้นข้าวเนี่ยหากินได้ง่ายรากเขาเจริญเติบโตอ่ะคือเหมือนแบบรากเขาเดินเดินเดินไวเดินเขาเรียกว่า ลงลึกนะครับดังนั้นการดูดธาตุอาหารก็จะดีกว่าเราไม่ฉีดอันนี้ก็เป็น ข้อพิสูจน์ที่ต้อมได้ใช้ของคู่หูเกษตรตอง8มาแล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับต้อมใช้ของลุงมาหลายรอบอันนี้ใช้จริงนะครับต้อมใช้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้แล้วมาบอกพี่ๆน้องๆต้อมใช้นะครับเพราะใช้ทุกรอบเลยทั้งเป็นฮอร์โมนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะครับเป็นปุ๋ยเป็นยาของลุงต้อมใช้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวรอบหน้าต้อมทำเนี่ยเดี๋ยวต้อมก็จะหมักเหมือนกันหมักฟางข้าวจะไม่เผานะครับหมักฟางข้าวนะครับด้วยเกษตรคู่หูเกษตรตอง8ของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับเดี๋ยวคอยมาติดตามวิธีว่าต้อมจะทำตอนไหนตอนนี้รอน้ำก่อนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนในพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับไอตัวคู่หูเกษตรเนี่ยไอตอง8เนี่ยตัวยาหมักเนี่ยเป็นกรดฮิวมิกด้วยนะครับเขาเป็นกรดฮิวมิกช่วยบำรุงดินนะครับพี่ๆน้องๆสนใจเนี่ยฝากคอมเมนต์ในช่องทางของต้อมดื้อได้เลยนะครับหรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับลุงเขาทำช่องอยู่นะครับ2ช่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยพันธุ์ข้าวลุงเขามีพันธุ์ข้าวหลายสายพันธุ์นะครับก็เข้าไปสอบถามลุงเขาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะติดต่อทางโดยตรงทางลุงเลยก็โทรนะครับ 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ